สวัสดีจ้า
น้องหยังลูก
หนูชื่อแกมโบจ้า หนูชื่อฝ้ายจ้า
ว้า ตัวคือน่ารักแท้เนาะ ลูกผู้ใดลูกนี่ หึ เอาเว้าสู่ฟัง
ลูกแม่กิ๊กจ้า
ลูกแม่กิ๊ก อันนี้ลูกไผลูก
ลูกแม่ฝัน
แม่กับพ่ออยู่ไสบัดนี้
แม่ชลบุรี แม่หลาอยู่อุดร
โอ้ แม่ไปทำงานติลูก
จ้า ไปเฮ็ดงานอยู่โลตัส
เฮ็ดงานอยู่โลตัสเลยบ่ลูก
แม่เป็นผู้จัดการ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวแม่พิมพ์จะไปซื้อของอันลดเปอร์เซ็นต์บ่ลูก <laughs> บอกแม่แหน่เด้อ <laughs> น้องแกมโบแม่นบ่ลูก
จ้า
อันนี้น้องหยังก็ลืมอีกแล้ว
น้องฝ้าย
น้องฝ้าย ว้าย น้องฝ้ายก็ได้ ไสได้ยินข่าวว่าสิมาบอกอีหยัง แม่พิมพ์บอกสู่ฟังดู หึ มาบอกเลข หล่าได้เลขมาแต่ไสลูก
แบบลอตเตอรี่แม่นบ่ ได้มาจากความฝัน
แกมโบ อัน จ้ะ เล่าความฝันให้อันเอฟซีฟังหน่อยลูก
กะเมื่อคืนฝันว่าพญานาคสองโตขึ้นมาจากน้ำมาแปลงกายเป็นมนุษย์ แล้วบัดนี้เขาก็เลยย่างขึ้นไปบนโลกมนุษย์ ลงมา แล้วบัดนี้ก็เลยไปเอาผู้ชายกับผู้หญิงสองคนจ้ะ ลง แล้วก็พาย่างมาเล่นน้ำ แล้วก็หลอกล่อให้หาจุดอ่อนของเขาจ้ะ แล้วก็เอาหัวมนุษย์สองคนน่ะจ้ะ กดน้ำลงไป แล้วเขาก็ตาย แล้วบัดนี้พอตายแล้วก็เอาฉีกแขนฉีกขากินจ้า
บัดนี้คือจั่งอีหล่าเห็นเลขจั่งใดลูก เว้าสู่เอฟซีฟังแหน่ลูก
เห็นเลข 8 กับเลข 7 จ้า
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเลยบ่ลูก
จ้า เฮ็ดให้เบิ่งเลย
สาธุ อีหล่าเคยฝันจั่งซี้บ่ลูก
บ่เคยในชีวิตเลยจ้า ครั้งนี้ครั้งเดียวเลยจ้า
ครั้งแรกเลยบ่ลูก
แม่นจ้า
บัดนี้ตื่นขึ้นมาอัน มาเบิ่งนาฬิกาเป็นจั่งใดลูกบาด
ตี 2 จ้า
ตี 2 เลย อีหล่าย้านบ่บัดนี้ลูก
ย้านจ้า
บอกแม่บ่ บอกยายเฮาบ่
ยายก็นอน
ยายก็นอน บ่กล้าปลุกเลย
แม่น
แต่ว่าอยากมาเว้าให้แม่พิมพ์ฟังติลูก
จ้า
อีหล่าก็อยากออกยูทูบเนาะลูกเนาะ บัดหาอัน อีหล่าฝันแม่น บัดหาเลขถืก ก็มีผู้สิอันได้โตนอีหล่าเด้อลูกเด้อ
จ้า
เดี๋ยวแต่แม่พิมพ์นี่ก็จะให้อีหล่าคือกัน คันเลขหล่าถืกเนาะลูกเนาะ
จ้า
นี่ล่ะ โอ้ ให้เป็นจั่งบุญเด้อลูกเด้อ
จ้า
มาบอก คือว่าบอกเลขยายดาวถืกอีหลีบ่ลูก
ถืกจ้า
ปาดโธ่ อีหล่าตื่นขึ้นมาอันย้านบ่นี่
ย้านจ้า
ตื่นขึ้นมาตีเท่าใดก็บอกแม่พิมพ์ฟัง
ตี 2 จ้า
ปาด ฝันคักๆเลยบ่ลูก
แม่น ก็เลยลุกมากราบพระจ้า แล้วก็นอนใหม่
ปาดโธ่ พญานาคเป็นโตสีหยังลูก
โตสีเขียว
สีเขียว
สีเขียวล่ะ
มีจักเศียรลูก เห็นบ่ หล่าเห็นบ่ สีเขียวบ่ลูก
แม่น
ว้าย
กำลังใหญ่เลยจ้ะ
กำลังใหญ่เลย สะดุ้งตื่นมาตี 2 ว่าติ
แม่น
โอ้ย บ่แม่นเพิ่นมาให้โชคเฮาบ่ลูก หึ มาให้โชคเฮาติล่ะ
จ้ะ
ป๊าด ก็เลยอยากมาเว้าสู่แม่พิมพ์ฟังติลูก
แม่นจ้ะ
มาถ้าเอฟซีถืกนำอีหล่าสิได้กินขนมหลายๆ เนาะลูกเนาะ
จ้า
โอ้ย น้องแกมโบเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อค่ะ มื้อนี้น้องแกมโบแนะนำเด้อ
อีหล่าสิเขียนตัวใดก็เขียนลงไปโลดอีหล่า
น้องแกมโบเด้อ พญานาคสองตัวฟัง เอฟซี พญานาคสองตัว
เดี๋ยวเอาปากกานี่ล่ะ ให้หลานเขียนให้ นี่เด้อ หลานเขียนให้เองเลย
นี่เด้อค่ะ น้องแกมโบ เพิ่นเห็นพญานาคสองตัวมากินมนุษย์แม่นบ่ลูก
จ้ะ
มากินมนุษย์ เพิ่นก็เลยก่อนเพิ่นสิไป เพิ่นก็เป็นเกี่ยวเป็นตัวเลขให้อีหล่าว่าติ
เออ ล่ะ
นี่เด้อค่ะ เอฟซี น้องแกมโบอยากให้โชคเด้อ ฝันเห็นพญานาคว่าซั่นเนาะลูก นี่ค่ะ 87 78 ก็กลับเอาเด้อ เอฟซี สองตัวว่าติลูก
จ้ะ
สีเขียวก็สิโชคเนาะบาด ให้ถืกเลขนำน้องแกมโบเด้อ อีหล่าเด้อ คันอีหล่าฝันดีอีหลี ปู่เพิ่นอยากมาให้โชคเฮาบ่เนาะลูกเนาะ เบิ่งเด้อ เอฟซีเด้อ อันเด็กน้อยก็บ่ได้เว้าอันเล่นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นฝัน เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเนาะ แม่พิมพ์ก็บ่ได้เว้าเองเด้อค่ะ ฟังน้องเพิ่นเด้อ นี่ล่ะค่ะ อยู่ดีๆ ก็อยากเข้ามาให้อันเว้าสู่เอฟซีฟัง บัดหามีโชคมีลาภนำกัน เพราะว่าเพิ่นก็บอกเลขแม่กับยายเพิ่นถืกตลอดเนาะค่ะ น้องแกมโบเนาะ โอ้ย คือดีใจหลายแท้ลูก อีหล่า คันเลขออกตัวนี้ อีหล่าอยากได้หยัง แม่พิมพ์จะซื้อให้ เอาเว้าสู่ฟัง
อยากได้สกูตเตอร์ไฟฟ้า
โอ้ย อันเท่าใดล่ะลูก
ละ 4,800
4,000 อีหล่าต้องบอกเลขถืกเด้ <laughs> ต้องบอกถืกตรงๆ เด้อลูก นี่ฟังเด้อ เอฟซีเด้อ เพิ่นกันว่าฝันว่าพญานาค
บ่ได้ก็บ่เป็นหยังจ้ะ
แต่ว่าถ้าถืกนี่ได้แน่นอน <laughs> ถ้าอีหล่าฝันอีหลี ฝันอีหล่าฝันแม่นนี่ได้แน่นอนเด้อลูก บ่ได้เว้าเล่นเด้อ นี่แม่พิมพ์ก็จะให้ซื้อให้ ผู้ใดก็อยากให้หล่าเด้ คันอีหล่าอันฝันอีหลี คันฝันแม่นอีหลีเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
นี่ล่ะค่ะ ฝันก็ว่าฝันเนาะ ก็เลยมาเล่าสู่ฟังเนาะ เอฟซีเอ้ย นี่ล่ะเบิ่งน้องแกมโบกับน้องปายเด้อนี่ ยังน้อยๆ อยู่ แต่ว่าฝัน
สวัสดีจ้า